ก็อันนี้เป็น episode สุดท้ายของปีนี้ แล้วก็ในฐานะ CEO บริษัท techstartup คนหนึ่งก็จะมารีวิวว่าปีที่ผ่านมาเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูว่าปีหน้า สองพันยี่สิบห้า มีอะไร in store หรือว่าถัดไป สวัสดีครับ วันนี้ผม Pac Umpudh จากรายการ pacanata ถ้ามามองดูชีวิตผมก็มีอยู่ สี่ อย่าง ก็มีตัวบริษัท techstartup ที่ดูอยู่ มีตัวปฏิบัติธรรมะที่ทำทุกปีนะครับแต่ปีนี้มีเพิ่มมาอีก สอง อย่างก็คือไปเรียน พี เอช ดี ที่ ซี ยู ทิป แล้วก็เรื่องของ pacanata รายการที่ท่านดูอยู่ ปีนี้เนี่ยถ้าถามว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ผมคงต้องให้จากผลของการปฏิบัติธรรม ผมปฏิบัติธรรมมาปีนี้น่าจะเข้าปีที่ สามสิบ ละ ผมขอบอกว่าคนที่ไม่เคยได้ปฏิบัติธรรมะควรจะไป น้องๆที่ออฟฟิศหลายคนน่ะชอบมองว่าผมเป็นคนที่แบบยุ่งมาก เครียด มีปัญหาอะไรหลายๆอย่าง พวกผู้ใหญ่ผู้บริหารหลายๆคนน่ะที่ผมก็ได้ยินมาช่วงหลายๆปีเนี่ยคือเป็นสโตรกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบโรคหัวใจ ผมอยากจะบอกเลยว่าการปฏิบัติธรรมทำให้ผมไม่ gone insane อ่ะคือบ้า คือผมบอกได้เลยว่าผมหลับปุ๋ยหลับสบายทุกวัน แปด ชั่วโมง คือปกติเป็นคนที่นอน แปด ชั่วโมง ทุกคนจะชอบนอน คิดว่าผมนอนแบบ สามสี่ ชั่วโมง ไม่ จริงๆเป็นคนที่นอนเต็ม ถ้าใครรู้จักผมดีจะรู้ว่าผมนอนพักผ่อนเต็มที่ เครียดมันมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วการทำธุรกิจ แต่แบบคนที่จะอยู่ข้างๆตัวผมจะรู้โดยเฉพาะช่วงหลังผมคิดว่าผมบริหารความรู้สึกเหลืออารมณ์อะไรได้ดีขึ้น สิ่งสำคัญเลยคือพอคุณเห็นความจริงของธรรมชาติว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันไม่มีแก่นสาร ถ้าให้มองแบบภาคปฏิบัติก็คืออันนี้คนฟังถ้าไม่เคยปฏิบัติจะไม่รู้ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสงบความนิ่งเลย มันเกี่ยวข้องกับว่าอ๋อเราเห็นความจริงหลายๆอย่าง เราจะได้ยินจากพนักงานหรือ partner บ่อย ทุกคนจะรู้ว่าเวลาผมเข้ามาประชุมด้วย หรือเข้ามาแก้ไขปัญหา คือผมจะโชะเร็วมาก ผมจะให้ solution ได้เร็วมาก นี่คือข้อแตกต่างที่ไม่เหมือนกับสมัยก่อน คือถึงถึงแก่นถึงเร็วขึ้นอ่ะ เพราะเรารู้นี่ว่าทุกคนไม่ชอบอะไรต้องการอะไร constraint คืออะไร มีความเด็ดขาดมากขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยสั่นคลอนไปกับหลาย ๆ เรื่อง อันนี้ผมบอกเลยมันคือพื้นฐาน มีประโยชน์มากกับการใช้ชีวิตปัจจุบัน ส่วนปีนี้เกี่ยวกับ lesson learn กับตัวธุรกิจอะไรผมก็เขียนมา สอง เรื่องใหญ่ก่อนก็แล้วกัน อันนึงคือ founder mode อีกอันนึงคือสิ่งที่ Peter Drucker พูด คราวนี้ผมจะพูดจาก Peter Drucker ก่อน เพราะว่าอันนี้คือ framework ที่ผมคิดว่า Tech Startup ทุกคนเอาไปใช้ได้ Peter Drucker บอกว่า core activity ของการทำธุรกิจมีอยู่แค่ สอง อย่าง คือ innovation และ marketing ที่เหลือคือ cost แล้วเขาบอกว่าผู้บริหารควรจะโฟกัสแค่ สอง อย่าง คือ innovation แล้วก็ marketing หมายความว่าอะไร ธุรกิจอยู่ได้เพราะเราให้บริการหรือ product ที่ดีกว่าสำหรับลูกค้า เราเรียกนี้ว่า new innovation ไม่ใช่แค่ดีกว่าอย่างเดียว ถ้ามันดีกว่าแสดงว่ามันต้องมีจุดแตกต่าง differentiation อันนี้คือเรื่องแรก แล้วข้อที่ สอง คือการที่จะทำให้ลูกค้ามาซื้อของเราเราเลยต้องทำ marketing ซึ่ง marketing เนี่ยก็ต้อง innovative ก็คือต้องมีจุดขายจุดแตกต่างไม่งั้น marketing ก็จะ blah blah อันนี้คือ core foundation ของการทำธุรกิจที่ผมเพิ่งมาเข้าใจจริง ๆ ปีนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่สนใจแต่เรื่องของ innovation แล้วก็ไปเข้าใจผิดด้วยว่า innovation คือการทำแค่ขอเรียกว่าตัว product แต่จริงๆ innovation มันไม่มีแค่นั้น อย่างน้อยเลยคือคุณต้องมีการทำ marketing marketing ใน definition ของผมที่ผมมาเรียนรู้วันนี้คือข้อที่หนึ่ง marketing ไม่ใช่การทำ digital marketing marketing ไม่ใช่การไปออกอีเวนต์ marketing คือศาสตร์ของการรู้ว่าลูกค้าที่เป็น target เรา เขามี attention หรือเขา spend time ที่ไหน ไปอยู่ที่นั่น แล้วหาวิธียังไงก็ได้ที่เป็นการ craft message ออกมา craft message ออกมาที่ทำให้เขาเห็นแล้วลิงก์เข้ากับ product เราให้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์พวก marketing คือถ้าคุณขาย e-memo แล้วคุณมีแต่ส่ง message marketing ออกไปว่าคุณจะเออ e-memo ดียังไง มันถึงมือถึงตาของลูกค้าหรอ ไม่ เพราะฉะนั้น key หลักเลย lesson learn ปีนี้ผมเรียนรู้ ผมเลยสร้าง marketing message ที่ไม่ล้อกับตัว product แต่กลับขาย product เราได้ อยากจะให้ทุกคนคิดถึงการสร้างขอเรียกว่าคุณจะทำ startup อะไรก็แล้วแต่ อย่าคิดแค่ว่าเออเราทำเว็บขึ้นมาทำ mobile app ขึ้นมาทำ product ขึ้นมาแล้วมันจะขายได้ คุณต้องรู้ด้วยว่าคุณจะไปขายที่ไหน เมื่อไหร่ อันนี้คือเรียกเรียกว่า distribution ใน episode เก่าเราเคยคุยเรื่องนี้เยอะมากแล้ว งั้นก็ไม่คุยต่อ แต่เชื่อหรือไม่ distribution ของผมปัจจุบันนี้กลายเป็น pacanata ไปแล้วด้วยเหมือนกัน แล้วก็เราจะมีการไปออกสื่อเพิ่ม ยังไม่บอกว่าลงออกสื่อไหน แต่ว่าก็สื่อเยอะค่อนข้างมีชื่อเสียงอะ่ะ ก็จะช่วยในการ generate lead ทำให้คนเข้าใจเรามากขึ้น ก็เกี่ยวข้องกับ marketing แล้วก็ข้อสุดท้ายคือเรื่อง product เพราะฉะนั้นฝากเรื่องที่ สอง innovation product marketing distribution ที่ดีกว่าของเขาเรียกว่าคู่แข่งหรือที่ลูกค้าสามารถที่ใช้อยู่ปัจจุบัน คราวนี้ถ้าจบเรื่อง Peter Drucker แล้ว ผมก็ขอมาเรื่องของตัวอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้พูดไปแล้วคือ founder mode เราก็เคยมีepisode แล้วที่เราคุยเรื่อง founder mode founder mode คือการที่เราในฐานะผู้บริหารลงไปคลุกกับตัวธุรกิจเรา ถ้าให้พูดให้เห็นภาพ ผมเห็นนักธุรกิจเยอะมากที่แก่แล้วอ่ะผู้บริหารระดับสูงอ่ะส่วนใหญ่จะอยู่บนหอคอย แล้วไม่ได้มาลงในรายละเอียด มันก็เลย operation มันเลยเละ เผลอๆหลาย ๆ ผู้บริหารเนี่ยไม่เคยเจอลูกค้าเลยด้วยซ้ำผมขอบอกเลยว่าหนึ่งใน New Year เอ้ย Old Year Resolution ที่ผมทำจบไปแล้วก็คือปีนี้ที่ทำเสร็จไปแล้วคือผมไปเจอลูกค้ามาด้วยตัวเอง เจ็ดสิบ กว่าเจ้า ในช่วงเวลา สี่ เดือนที่ผ่านมา แล้วผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก และสิ่งที่ผมเรียนรู้เลยก็คือว่าผมก็เลยกลายเป็นเซลล์ ที่ connect มาสั่งไอ้พวก product owner ให้สร้างของที่ลูกค้าต้องการจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่ product owner มโน ซึ่งมันไม่ใช่ความผิด product owner เลย แต่เนี่ยเป็นอะไรที่ผมมาเรียนรู้ได้เลยว่า อ๋อ ที่แท้การเราเป็น CEO อ่ะเราต้องไปเจอลูกค้าเพราะความจริงอยู่ที่ลูกค้าปัญหาอยู่ที่ลูกค้า ผู้ใหญ่เขาจะสอนผมเสมอเขาบอกว่า ถ้าพนักงานฉลาดเท่าเราเปิดบานี้เขาก็ไปเปิดไปเปิดบริษัทเองแล้วแหละ ก็เขาเรียกว่าเขายังไม่ได้เก่งเท่าเรา เราก็เลยทำตรงนี้ หน้าที่ของเราคือเข้าใจลูกค้าพอที่จะ formulate เป็น solution ได้ ที่เขาซื้อจริงๆถูกป่ะ product owner ที่คุณจะหาได้ตามตลาดความเก่งเขาคืออะไรรู้ป่ะ ความเก่งคือถ้าคุณสั่งงานเขาไปได้ว่าคุณต้องการสร้างอันนี้ขึ้นมา เขาจะสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ แต่เขาอาจจะเวลาเขาไปเจอลูกค้าเขาอาจจะคิดไม่ออกว่าลูกค้าต้องการอะไรที่ คือเขาไม่สามารถ formulate ขึ้นมาได้ว่า product มันคือต้องทำอะไรบ้าง แต่พอเขารู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเนี่ยเขาทำได้ จุด gap มันอยู่ตรงนั้น vision อยู่ตรงนั้น mission คือสิ่งที่เขาทำเรื่อง vision mission เราก็เคยคุยกันแล้ว วิธีหนึ่งที่จะทำให้ยอดขายคุณเพิ่ม ตลาดบริษัทคุณเพิ่มเก่งขึ้น และมีจุดแตกต่าง คือการที่คุณเป็น founder led sales ก็คือผมก็เป็นเซลล์ที่ไป lead ด้วยตัวเอง แล้วก็อยากจะขอฝากนี้เป็นของขวัญกับทุกๆคนที่ฟังรายการนะครับว่า ผมใช้เวลา สิบสอง ปี สิบ กว่าปีกว่าผมจะ formulate sales team structure ขึ้นมาได้ก็คือ hunter farmer แล้วก็ manager หมายความว่าเราต้องมีเซลล์ที่เป็น hunter ที่สามารถแบบเอาของที่มีอยู่ในบริษัทเนี่ยเอาไปขายได้ มี negotiate ลูกค้าคุยกับลูกค้ารู้เรื่องแบบธุรกิจ คุยกันแบบไม่ใช่เอาแค่ present product อะแต่คือสามารถที่จะ generate interest ลูกค้าได้ แล้วเราคนที่มีเป็น sales farmer คือคนที่พอเราไปคิวมา ส่งเข้ามาข้างในแล้ว farmer เนี่ยสามารถที่จะไปต่อยอดจนปิดได้แล้วทำไมต้องมี sales manager หรือ manager ก็เพราะว่า sales farmer ก็ดี sales hunter ก็ดีบางครั้งจะ lose focus เพราะมัวแต่ไปโฟกัสดีลใหม่ๆ sales manager จะคอยดูว่าเฮ้ยดีลเนี้ยเราควรที่ต้องโฟกัสหรือเรามีเราควรจะทำยอดตรงนี้ให้ได้เท่าไหร่ ก็จะได้มาตั้งเป็นการโฟกัสกัน แล้วก็ไม่ให้ดีลต่างๆ มัน เอ่อ unorganized ก็คือสเปซสปะแล้วก็ไม่ได้ถูกบริหารที่ถูกต้อง ซึ่งเอาจริงก็พูดไปไวมาก แต่ว่านั่นแหละคือ lesson learn หลักๆ เลยของ CODIUM เชื่อเลยว่าทุกคนเอาไปใช้ได้ จากที่ผมไปเจอลูกค้ามาทั้งหมด เจ็ดสิบ กว่าเจ้านะครับ ผมขอสรุปเทรนด์ของประเทศไทยตอนนี้ได้ประมาณนี้ เขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี แล้วก็ธุรกิจต้องการที่จะลดต้นทุน แต่ไม่รู้วิธีทำยังไง หรืออยากทำแต่แต่ไม่มี enabler คือรู้ว่าต้องทำอะไร แต่ไม่ไม่รู้ว่าจะต้องมีอะไรที่จะมาช่วย ผมมี เรื่อง carbon accounting เป็นหนึ่งในเรื่องที่ทุกองค์กรอย่างน้อยมหาชนสนใจหมดเลย เรื่องของการโกง อันนี้เป็น mega trend นะครับ ทุกบริษัทหลาย ๆ บริษัทยังโกงอยู่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดเพิ่มให้ใน episode ถัดไป เรียน PhD แล้วได้อะไรอ่ะ ข้อที่หนึ่งเลยได้เงิน ก็คือมันจะมีหลายแขนง หลายสาขา หลายเผ่าพันธุ์มารวมเรียนกันด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจภาค academic พวก Family Business ราชการพนักงานเอกชน ถูกปะคือมันก็เหมือนกับ networking course ทั่วไปอ่ะคือมันก็เป็น PhD ด้วยเนาะมันก็มี business opportunity ต่อยอดกันเพิ่ม connection อันนี้ก็คือได้ไปเรียบร้อยเนี่ยเทอมแรก คือหมายความว่าคิดว่าดีลที่ได้ไปอ่ะคือเงินจำนวนเงินก็นานมากกว่าค่าเรียนอีก <laughs> หลายเท่าด้วย <laughs> ก็คือถ้าเรามองเป็นการลงทุนก็คือบอกที่โรงเรียนมหาเออหมายถึงว่าบริษัทเสมอว่าเนี่ยเราลงทุนตรงเนี้ยมันเป็นการลงทุนนะ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยถูกปะถ้าคุณแบบมาเรียนเฉยๆไม่รู้จักว่าต้องการต่อยอดยังไง คุยกับคนไม่เป็นก็คงไม่ได้อะไรมันคงไม่ได้เงินอะแล้วก็ขอบอกเลยว่าไม่ได้ทำเพื่อเงินนะ แต่มันก็มา คือมันมี chemistry ด้วยถูกป่ะ ถ้าเราจะทำธุรกิจกับใคร หรือเราจะต่อยอดธุรกิจอะไรกับใคร partner กับใคร มันต้องแบบคุยกันรู้เรื่องอ่ะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอก tech startup ว่าเฮ้ยคุณได้ connection นะ ได้ networking ข้อที่ สอง ผมคิดว่าสิ่งที่ได้คือ คุณต้องเข้าใจเวลาเราทำธุรกิจอ่ะ บางครั้งเราสนใจแต่เรื่องธุรกิจเรา แต่เราไม่ได้เปิดโลก มาเรียน ซี ยู Tip อ่ะ มันเป็น networking ของจุฬา มันเป็นคนของจุฬา เราได้ฟังจากอาจารย์จุฬา เราได้เจอเพื่อนที่เราเชื่อว่าเป็น top caliber มาคุยกัน มันเลยทำให้เราได้เปิดโลก คือแม้กระทั่งเราได้เจอในสิ่งที่เราไม่สนใจ แต่เราต้องไปฟัง เราต้องทำ มันก็เป็นการเปิดโลก อันนี้คือเรื่องที่สองเลย คือมันเป็นการเปิดความคิดอ่ะ แล้วผมว่าเจ้าของธุรกิจหรือพวก tech startup entrepreneur สำคัญมากเลยที่คุณจะต้องแบบเปิดโลกตัวเองอ่ะ คือไม่ใช่เป็น echo chamber คุยหรือฟังแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าจบนะฮะ ก็ได้เกียรติยศเป็น PhD ผมว่าในโลก ไอ ที Tech Startup ในการที่เป็นด็อกเตอร์ ผมเห็นหลายคนเลยอะเป็นด็อกเตอร์อะฮะด็อกเตอร์แบบด็อกกี้อะ <laughs> ก็มันช่วยนะ โดยเฉพาะประเทศไทยถูกปะแล้วก็ข้อสุดท้าย อันนี้อาจจะมา counter mainstream นะ แต่มัน give back นะ ผมว่าคุณได้แชร์ให้ทั้งเพื่อนของคุณหรือว่าคน แล้วก็โดยเฉพาะถ้าคุณสามารถทำประโยชน์ให้กับมหาลัยที่คุณไปเรียนได้ ผมว่านั่นก็เป็นโอกาสที่ดี ซึ่งเนี้ยผมวางแผนไว้อยู่แล้ว แต่ผมอยากจะบอกเลยว่าผมวางแผนแบบอาจจะฟังดูผมเพ้อหน่อยนะ แต่ว่า dissertation ที่ทำอ่ะผมตั้งเป้า Nobel Prize นะ คือ สิบ ปีอย่างเนี้ยตั้งเป้าให้ได้รางวัล award เพราะว่า ไอ้ dissertation ที่ทำเกี่ยวกับทางด้าน innovation ที่ผมเรียกมันว่า economy หรือ เว็บ สี่ ที่อาจจะเคยใครเคยได้ยินเนี่ย dissertation ที่เราทำเราจะไม่ใช่แค่แบบเป็น theory เป็น paper เราจะทำเป็น innovation sandbox เก็บผลวัดผลได้จริงๆ นี่ก็คือเหตุผลที่ไปเรียน พี เอช ดี แล้วก็ ค่อนข้างมั่นใจว่าจะจบภายในอีก สาม ปี จบหลังจากนั้นก็เป็นอาจารย์มหาลัย ข้อที่หนึ่ง ถ้าทุกคนรู้จัก Professor Galloway Professor G เขาจะบอกว่า the most important skills in the twenty-first century คือ storytelling การทำ pacanata คือการ force ให้ผม ต้อง ฝึก storytelling ทุกๆอาทิตย์ อันนี้คือสิ่งแรกเลยที่ผมคิดว่าทุก techstartup founder ควรที่จะมี skill นี้ด้วยการทำรายการตัวเอง มันจะแย่ขนาดไหนก็ทำแต่ทำให้มัน professional ถูกปะเพราะฉะนั้นแรกที่คุณได้เลยในการทำรายการของคุณเองคือ การฝึก storytelling ข้อที่สองที่คุณได้จากการทำรายการของตัวเองเลยคือ connection <laughs> มันกลายเป็นว่าพอเราทำรายการออกมาแล้วเราเป็นตัวเราจริงๆ ถูกปะไม่ใช่แค่เหมือนกับรายการที่ผมเห็นเยอะแยะแม่ง แค่ไปเอาข่าวสารของฝรั่งมาแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็มาเล่าให้คนไทยฟังอีกทีเนี่ย คุณได้คนที่เขาคิดหรือเห็นโลกคล้ายๆคุณ ผม make เพื่อนอย่างต่ำห้าคนแล้วจากรายการ pacanata โดยที่เขาอยู่ดีก็ติดต่อมาเลย จะเป็น channel จาก YouTube บ้าง LinkedIn บ้าง TikTok บ้าง แล้วมันทำให้เราเป็นเหมือน magnet คือแต่ก่อนเราเคยต้องไปหาคนอื่น เพื่อที่ทำความรู้จักกลายเป็นว่าอยู่ดีคนเข้ามาหาเรา ข้อที่ สาม ผมการันตีเลยผม predict เลยเป็นเทรนด์ว่าต่อไป corporate branding อ่ะ คือ personal branding อะไรเข้าด้วยกัน เพราะว่าคน wary หรือว่ากลัวหรือไม่ได้อยากจะฟังละ เพราะเขากลัวว่าการทำ corporate branding มันจะขายของ แต่เขาต้องการเจอคน เขาต้องการเสพคน แล้วเราก็จะเป็นกาแฟดำด้วย คือเรามีความจุดยืนอ่ะ เราไม่ได้แบบต้องการที่จะโอ้มี subscriber เป็นล้านคน เราอยากจะเจอคนที่ใช่ เราอยากจะทำคอนเทนต์แบบอเมริกาโน่หรือกาแฟดำที่มันหนักที่มันเข้มแต่มันของจริง แล้วพูดให้มันน่าสนใจหน่อย ทำให้มัน professional แล้วเราสื่อออกไป เพราะฉะนั้นเราเลือกคนที่อยากจะ follow channel เรา ก็ถ้าคุณฟังผมอยู่เนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่ามันใช่อ่ะผมบอกเลยว่ามีไม่ถึง สองพัน คน <laughs> ซึ่งผมภูมิใจมากเลยรู้ป่ะ เพราะผมไม่ต้องการ mass อะ แต่คนที่ใช่เท่านั้นอะถึงจะชอบคิดว่างั้นนะ แต่ถ้าเราทำอะไรไม่ดีก็ขอให้ด่ามาได้เลยนะ พร้อมที่จะเปลี่ยนก็จริงๆ Channel Admin เราก็ปรับตลอดเนาะ ก็ขอบคุณ Channel Admin ด้วยเหมือนกันนะ การทำช่อง pacanata ถามว่ามีข้อดีอย่างอื่นอะไรอีกไหมก็ทั่วไปครับ พอ Channel มันเริ่มดังเอาจริงผมก็เริ่มเรียกว่าดังมั้งมีคนมาทักว่าอ้าวนี่คุณทำ pacanata Channel นี่ ถูกปะ มันก็เป็น currency หนึ่งในสังคม แต่ถามจริงๆอยากดังก็ไม่ได้อยากดังนะเอาจริงก็ก็ทำก็ก็ช่วยขายของบริษัทในระดับหนึ่งได้มั้ง อันนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่ามันก็มัน comes with it อ่ะคือมันก็เป็นสิ่งที่มันมาคู่กัน แต่ถ้าให้ผมพูดว่า benefit ในฐานะผมที่ผมไม่รู้คุณจะเห็นด้วยหรือไม่ ที่เจ๋งที่สุดของผมในการทำ pacanata คือการได้ปลดปล่อย ถ้ามีใครไปตามผลผมบน LinkedIn อ่ะจะเห็นว่าผมโพสต์แม่งทุกวันอ่ะ เอ่อคือมันคือการปลดปล่อยเวลาบางครั้งเรามี ผมเป็นคนครีเอทีฟมั้งชอบสร้างอ่ะหนึ่งในนั้นก็คือชอบเขียนชอบถ่ายทอดใช่ป่ะคือถ้าบางครั้งมันไม่ได้ถ่ายทอดออกมามันเขียนออกมา เขียนใน iPad บ้างเอาขึ้นไปปล่อยบน LinkedIn บ้างหรือมาทำ pacanata มันรู้สึกอัดอั้นแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้แชร์ ถ้ามันมีประโยชน์ต่อคนอื่น จริงๆ ผมต้องขอบอกว่าผมพูด the F word มากบน LinkedIn จนไม่มีใครกล้ามาไลค์โพสเลย แต่ว่ามีหลายๆ คนชอบมา ดี เอ็ม ด้านหลังว่าเอออยากเจอหรือว่าแบบชอบโพสต์ที่คุณเขียนนะเออแบบมันไม่มีใครเขียนอย่างเงี้ยก็ก็เลยเขียนก็ไม่ได้สนใจใครจะไลค์ไม่ไลค์กูไม่สน <laughs> ประมาณนี้ทำ pacanata ก็ก็คงทำต่อไป แล้วก็คิดว่า strategically มันก็จะกลายเป็น media company แน่ๆนะครับ เป็น media company ที่คิดว่าน่าจะมี niche แล้วก็น่าจะทำให้เราต่อยอดไปได้อย่างเช่น การ consult นะฮะคราวนี้ก็จบละ year twenty twenty-four review ก็เป็นปีที่ รู้สึกตัวเอง transform เยอะมาก ทุกๆ สิบสอง ปีรู้สึกเหมือนชีวิตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย เปลี่ยนแปลงแบบยิ่งใหญ่ ตอนนี้ สิบสอง ใช่ป่ะ ก็ชีวิตก็เคยเปลี่ยนแปลง สามสิบ ตอนที่โดนไล่ออก แล้วถอยหลังไปอีกทีตอนอายุ สิบแปด ก็คือตอนที่เข้า ยู ซี แอล เอ ได้แล้วก็ขาหักด้วย แล้วถ้าถอยไปอีกตอน สิบแปด ลบลบไป หก อายุ หก ขวบไม่รู้ทำอะไรอยู่ อาจจะเพิ่งกลับมาเมืองไทยมั้ง <laughs> อะไรประมาณนี้ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ CODIUM เราจะ profitable คิดร้อยล้าน แล้วก็เป็นปีที่ผมเริ่มจะ เตรียมพร้อม เฟสถัดไปของชีวิต ที่จะมีเวลามากขึ้น จะแปลงตัวเองเป็นเหมือนกับ Prof G มากขึ้น ค่อนข้างมีความตื่นเต้น แล้วก็ ทุกอย่างจะโอเคครับ แบบค่อนข้างมั่นใจ แล้วก็แน่นอนไปปฏิบัติธรรมเหมือนเดิม แล้วก็คิดว่า pacanata น่าจะมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมมากขึ้น น่าจะเจ๋งขึ้นมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือผมอยากบอกได้เลยว่าปี สองพันยี่สิบห้า ผมจะเริ่ม dissertation ที่จะทำให้นำไปสู่ Nobel Prize อีก สิบ ปี ถ้าหนังสือ popular มาก ๆ ของ Nobel Laureate ของปี สองพันยี่สิบสี่ เรื่อง Economic Sciences คือ Why Nations Fail dissertation ที่ผมจะทำคือ Why Citizens Thrive วันนี้ผม Pac Umpudh จากรายการ pacanata ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ